ถ้าคุณอายุมากกว่า 60 ปี สิ่งที่ฉันจะบอกจะทำให้คุณช็อก หลังจากสัมภาษณ์บุคลากรทางการแพทย์นับร้อยคน ฉันได้ค้นพบความจริงที่น่าหวาดหวั่นเกี่ยวกับสิ่งที่แพทย์จริงๆ คิดเมื่อรักษาผู้สูงอายุ ความจริงอันน่าเกลียดทั้ง5นี้กำลังพรากการรักษาที่เหมาะสมความเคารพ และอาจจะรวมถึง ปีแห่งชีวิตของคุณไปด้วย แพทย์เกษียณคนหนึ่งเรียกมันว่าความลับที่เลวร้ายที่สุดของวงการแพทย์ อย่าปล่อยให้นัดหมอครั้งต่อไปผ่านไป โดยที่คุณไม่รู้ว่า เบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นจริงๆ สิ่งนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ ยินดีต้อนรับสู่คำแนะนำชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ สิ่งที่คุณกำลังจะเรียนรู้นี้ จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการดูแลสุขภาพไปตลอดกาล วันนี้ฉันจะเปิดโปง5ความจริงโหดร้าย เกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติด้านอายุในระบบการแพทย์ ซึ่งวงการพยายามปกปิดจากผู้สูงอายุ นี่คือแผนที่เส้นทาง 1. การตัดสินทางจิตที่แพทย์ทำทันที เมื่อเห็นอายุคุณบนแฟ้มเวชระเบียน 2. การคำนวณทางเศรษฐกิจที่น่าตกใจ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการตัดสินใจรักษาคุณ 3. ทำไมอาการของคุณถึงถูกกรอง ผ่านแบบแผนเหมารวมที่อันตราย 4. การสั่งจ่ายยาที่มุ่งเป้าผู้สูงอายุโดยเฉพาะ และ 5. สมมติฐานอันเจ็บปวดที่สุด เกี่ยวกับความสามารถทางสมองของคุณ ที่กระทบต่อคุณภาพการวินิจฉัย แต่ส่วนที่ทำให้คุณมีพลังคือ ฉันจะบอกกลยุทธ์ที่ผู้สูงอายุฉลาดใช้ เพื่อพลิกสถานการณ์และได้รับการดูแลที่ดีกว่า ถ้าคุณเคยรู้สึกถูกหมอเมินถูกเร่งรีบ หรือถูกพูดจาดูถูก วิดีโอนี้จะให้เครื่องมือเพื่อไม่ให้เกิดอีก กดถูกใจเดี๋ยวนี้ถ้าคุณพร้อมฟังความจริง และอย่าลืมกดติดตามพร้อมแจ้งเตือน เพราะข้อมูลนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้จริงๆ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความหงุดหงิดทางการแพทย์ ที่คุณเคยเจอแล้วเรามาเริ่มกันเลย พวกเขาตีตราคุณในใจว่าแพงและยุ่งยาก ตั้งแต่ก่อนคุณจะเอ่ยปากพูดเสียอีก ทันทีที่คุณเดินเข้าห้องตรวจ อายุคุณไปกระตุ้นการคำนวณในหัวหมอทันที บุคลากรทางการแพทย์ถูกฝึกให้ประเมินความสิ้นเปลืองทรัพยากร และผู้สูงอายุถูกจัดเข้าหมวดดูแลยากโดยอัตโนมัติ นี่ไม่ใช่เพราะรังเกียจแต่เพราะระบบปลูกฝังมา และมันส่งผลทุกครั้งที่คุณพบหมอ ดร.ซาร่า เฮนเดอร์สันอดีตแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งปัจจุบันรณรงค์สิทธิผู้สูงอายุ ได้เปิดเผยความจริงที่น่ากังวล โรงเรียนแพทย์สอนโปรโตคอลเพื่อประสิทธิภาพ ที่จริงแล้วคือการจัดหมวดคนไข้ตามอายุ ผู้สูงอายุถูกสันนิษฐานว่าต้องใช้เวลาตรวจนาน ต้องตรวจหลายอย่างและมียาซับซ้อน อคตินี้เกิดขึ้นในใจหมอ ตั้งแต่ก่อนการตรวจจะเริ่มต้นเสียอีก แรงกดดันทางการเงินยิ่งทำให้อคตินี้รุนแรง เมื่อค่าตอบแทนจากประกันลดลง และโควต้าผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หมอสมัยนี้จึงเครียดหนักเมื่อต้องรักษาผู้สูงวัย ความต้องการรักษาของคุณชนกับเวลาที่เขามี จนกลายเป็นความหงุดหงิดที่ส่งผลต่อคุณภาพการรักษา งานวิจัยแสดงว่าแพทย์ใช้เวลาฟังคนไข้อายุเกิน 65 น้อยกว่าคนไข้ที่อายุน้อยกว่าถึง 23% ทั้งๆที่มีอาการเหมือนกันทุกอย่าง ลองดูกรณีของคุณแม็กซีนวัย 74 อดีตบรรณารักษ์ที่เตรียมรายงานอาการอย่างละเอียด แต่ยังไม่ทันพูดจบประโยคแรก หมอก็ตัดบทว่าเอาเรื่องหลักวันนี้ก่อน เธอพยายามอธิบายว่าอาการทั้งหมดเกี่ยวโยงกัน หมอกลับถอนหายใจแล้วบอกว่าเราต้องจัดลำดับ อาการเจ็บหน้าอกของเธอถูกตีว่าเป็นความเครียด จนการวินิจฉัยโรคหัวใจถูกเลื่อนออกไปถึง 6 เดือน อคติต่อความซับซ้อนไม่ใช่แค่เรื่องเวลา หมอมักหลีกเลี่ยงไม่สั่งตรวจครอบคลุม เพราะคิดว่าจะเจอปัญหาหลายอย่าง ที่ต้องใช้แผนรักษาหนักหน่วง พวกเขาจึงเลือกแก้ที่อาการผิวเผิน แทนที่จะขุดหาสาเหตุจริง ผลทางจิตใจก็รุนแรง เมื่อหมอมองคุณว่าเป็นภาระทั้งยากและแพง เขาจะไม่ค่อยร่วมมือทำแผนการรักษาเฉพาะตัว แต่จะใช้โปรโตคอลมาตรฐานสำหรับผู้สูงวัยทั่วไป แทนที่จะค้นหาความจริงเฉพาะของคุณ ดังนั้นนี่คือวิธีแก้ตรงจุด เริ่มทุกนัดด้วยการบอกเป้าหมายสุขภาพที่ชัดเจน เช่นแทนที่จะบอกว่าฉันรู้สึกเพลีย ให้พูดว่าพลังงานฉันลดลง 40% ใน 3 เดือน และฉันอยากหาสาเหตุ สิ่งนี้เปลี่ยนคุณจากคนไข้ยุ่งยาก เป็นผู้ป่วยที่มีเป้าหมายชัดในสายตาเขา พกสรุปสุขภาพหนึ่งหน้ากระดาษไปด้วย ระบุความก้าวหน้าที่คุณทำได้จากการรักษาก่อนหน้า เพื่อแสดงว่าคุณเป็นผู้ร่วมมือ ไม่ใช่เพียงผู้รับบริการที่รอหมอสั่ง อย่าลืมขอกำหนดเวลาชัดเจนสำหรับแต่ละประเด็น เช่นคุณหมอคะฉันเข้าใจว่าเวลาวันนี้จำกัด เรานัด 30 นาทีสัปดาห์หน้า เพื่อคุยเรื่องหัวใจอย่างละเอียดได้ไหม นี่คือการให้เกียรติเวลาเขา แต่ก็ยังยืนหยัดสิทธิการรักษาของตัวเอง และจดทุกอย่างระหว่างพบแพทย์ เมื่อหมอเห็นว่าคุณจดบันทึก เขาจะระวังและสื่อสารจริงจังขึ้น พวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่าแก๊สไลท์ทางการแพทย์แบบสุภาพ เพื่อทำให้อาการของคุณถูกมองว่า เป็นเรื่องปกติของวัยชรา การแก๊สไลท์ทางการแพทย์ที่มุ่งเป้าผู้สูงอายุ ได้กลายเป็นเรื่องธรรมดาจนแพทย์หลายคนไม่รู้ตัว เมื่อแพทย์โยงอาการจริงไปสู่ความแก่ตามวัย นั่นคือการเลือกปฏิบัติที่สังคมยอมรับ แต่กลับทำให้การวินิจฉัยและการรักษาล่าช้า ดร.ไมเคิล เตเรส ผู้เชี่ยวชาญผู้สูงอายุ ซึ่งอุทิศชีวิตต่อสู้กับการเลือกปฏิบัติทางอายุ ได้อธิบายไว้ชัดเจน คำว่าก็เพราะคุณแก่ขึ้น ได้กลายเป็นข้ออ้างที่แพทย์ใช้หลีกเลี่ยง แทนที่จะตรวจหาสาเหตุจริงๆ นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เชิงหลักฐาน แต่มันคือสมมติฐานที่ยึดตามอายุ สถิติก็น่าตกใจ งานวิจัยจากสมาคมผู้สูงอายุอเมริกันพบว่า 85% ของโรคร้ายแรงในผู้สูงอายุ ถูกตีความเป็นแค่อาการของวัยชราก่อน ที่จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง โรคหัวใจถูกมองว่าเป็นความเหนื่อยจากอายุ โรคไทรอยด์ถูกเหมารวมว่าเป็นพลังงานที่ถดถอย ภาวะซึมเศร้าถูกตีว่าเป็นการปรับตัวสู่ความแก่ และอาการมะเร็งถูกโยนว่าเป็นการเสื่อมตามธรรมชาติ ลองดูคุณคานวัย 67 อดีตหัวหน้างานก่อสร้าง เขาบ่นเรื่องข้อตึงและอ่อนเพลียมานาน 8 เดือน แต่ทุกครั้งที่ไปหาหมอ ก็ได้รับคำตอบซ้ำๆ คานคุณไม่ใช่คนอายุ 30 อีกแล้ว ร่างกายคุณก็ต้องช้าลงบ้าง จนเมื่อเขายืนยันให้ตรวจเลือด ถึงได้พบว่าเป็นโรครูมาตอยด์รุนแรง ซึ่งทำลายข้อเขาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายเดือนที่ถูกเพิกเฉย การแก๊สไลท์แบบนี้มักเดินตามรูปแบบเดิม หมอจะพูดว่าในวัยคุณเรื่องนี้ธรรมดา หรือทุกคนก็แก่ลงแบบนี้ เพื่อเบี่ยงการสนทนาออกจากการหาสาเหตุจริง แทนที่จะตรวจอย่างจริงจัง หมอจะสั่งคำแนะนำกว้างๆ ออกกำลังกายเพิ่มนอนพักให้พอลดความเครียด โดยไม่ถามเลยว่าทำไมอาการถึงเกิดขึ้นกระทันหัน ผู้หญิงมักถูกเลือกปฏิบัติซ้ำซ้อน อาการถูกโยงทั้งกับวัยชราและฮอร์โมน ผู้ชายก็ถูกเหมารวม ว่าเรื่องเพศหรืออารมณ์เป็นเพียงความแก่ของผู้ชาย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพจิต นั้นอันตรายมาก ภาวะซึมเศร้าและกังวลถูกตีว่า เป็นการเปลี่ยนผ่านของชีวิต แทนที่จะถูกตรวจว่าเป็นโรคจริง สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดคือ การแก๊สไลท์ทำให้ผู้สูงอายุสงสัยตัวเอง เมื่อคนที่มีอำนาจบอกซ้ำๆว่าอาการที่น่ากังวลเป็นเรื่องปกติ คุณจะเริ่มไม่เชื่อการรับรู้ของตัวเอง จนทำให้ไปหาหมอช้าและอาการแย่ลง นี่คือกลยุทธ์ป้องกัน ตอบโต้คำพูดที่อิงอายุด้วยคำถามเจาะจง ถ้าหมอบอกว่าปกติในวัยคุณ ให้ถามกลับว่า แล้วมีกี่เปอร์เซ็นต์ของคนวัยนี้ ที่มีอาการเดียวกันนี้ หรือมีงานวิจัยอะไรสนับสนุนว่า อาการระดับนี้ถือว่าปกติ หมอส่วนใหญ่ตอบไม่ได้ เพราะเขาใช้สมมติฐานไม่ใช่การวินิจฉัยจริง สร้างเส้นเวลาอาการของคุณ เพื่อชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน แทนที่จะพูดว่าฉันเหนื่อยขึ้น ให้บอกว่าพลังงานฉันคงที่มาตลอด จนวันที่ 15 มีนาคมที่ต้องเริ่มนอนกลางวัน เป็นครั้งแรกในชีวิต นี่ทำให้เรื่องของคุณถูกมองว่า เป็นอาการเฉียบพลันไม่ใช่การแก่ตามวัย เรียกร้องเกณฑ์วินิจฉัยที่ชัดเจน ถามว่าถ้าฉันอายุ 40 และมีอาการนี้ คุณจะสั่งตรวจอะไร คำถามนี้บังคับให้หมออธิบาย ว่าทำไมมาตรฐานรักษาต่างกันเพราะอายุ และหลายครั้งพวกเขาก็ยอมตรวจจริง ใช้เทคนิคการยกระดับความกังวล พูดตรงๆว่าหมอคะฉันเข้าใจว่าความแก่ทำให้พลังงานลดลงแต่ครั้งนี้ต่างออกไป ฉันกังวลว่าอาจมีโรคซ่อนอยู่ เราสามารถตรวจอะไรได้บ้าง ก่อนจะสรุปว่าเป็นเพราะอายุ และควรพาเพื่อนไปเป็นพยาน เมื่อหมอรู้ว่ามีคนเห็นพฤติกรรมการเพิกเฉย เขาจะปรับการตอบสนองทันที เพื่อนหรือญาติของคุณสามารถถามแทน และช่วยจดบันทึกการสนทนาได้ คุณเห็นรูปแบบหรือยัง ถ้าคุณเคยเจอการรักษาแบบถูกมองข้าม คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ไว้ด้านล่าง และกดถูกใจถ้าสิ่งนี้ตรงกับที่คุณเจอ พวกเขาเชื่ออย่างลับๆว่าคุณเริ่มสมองเสื่อม และจะไม่ทำตามแผนการรักษาที่ซับซ้อน นี่คือสมมติฐานที่เป็นอันตรายที่สุดอย่างหนึ่ง ในระบบสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ แพทย์มักลดทอนคำอธิบายการรักษา หลีกเลี่ยงวิธีการที่ซับซ้อน และตัดสินใจแทนคุณ บนพื้นฐานอคติด้านอายุ ไม่ใช่การประเมินจริง ดร.อแมนดาริชาสันนักประสาทจิตวิทยา ซึ่งศึกษาอคติทางการแพทย์ เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ บุคลากรทางการแพทย์มักประเมินต่ำ เกี่ยวกับความสามารถทางสมองของผู้ป่วยวัยเกิน 65 พวกเขาจะเสนอการรักษาที่ง่ายกว่าแต่ด้อยประสิทธิภาพ เพราะคิดว่าคนแก่ จัดการแผนซับซ้อนไม่ได้ วงจรนี้เลวร้ายเพราะผู้สูงอายุ ได้รับการรักษาที่ไม่เต็มที่ เพียงเพราะสมมติฐานผิดๆเกี่ยวกับสติปัญญา ผลกระทบไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกน้อยใจ เมื่อหมอคิดว่าคุณเข้าใจ อะไรซับซ้อนไม่ได้ เขาจะไม่เสนอการรักษาใหม่ๆที่ล้ำสมัย ไม่อธิบายทางเลือกอย่างละเอียด หรือไม่ตรวจแบบครอบคลุม แต่จะเลือกมาตรการพื้นฐานที่ง่าย ซึ่งต้องอาศัยการมีส่วนร่วมน้อย ยกตัวอย่างคุณลูอิสวัย 71 อดีตศาสตราจารย์เคมีที่เกษียณแล้ว เมื่อเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้น หมอกลับเสนอการตัดเต้าแบบตรงไปตรงมา โดยไม่พูดถึงการสร้างเต้าใหม่ การรักษาแบบกำหนดเป้าหรือการเข้าร่วมวิจัย เขาอธิบายเพียงว่าในวัยคุณ เราต้องทำให้ง่ายเข้าไว้ เธอต้องต่อสู้นานหลายเดือน เพื่อเข้าถึงการรักษาเดียวกับผู้หญิงอายุน้อย ที่มีอาการเหมือนกันทุกอย่าง อคตินี้มักแสดงออกอย่างแนบเนียน หมอพูดช้าลงใช้ศัพท์ง่ายเกินไป อธิบายแบบตื้นๆให้ผู้สูงวัยทุกคน โดยไม่สนใจระดับการศึกษา หรือความฉลาดที่พิสูจน์แล้ว พวกเขามักข้ามรายละเอียดเชิงเทคนิคที่จำเป็นต่อการตัดสินใจ เพราะคิดว่าคุณไม่เข้าใจ การสั่งยาก็กลายเป็นจุดเสี่ยง หมอมักเลือกยาที่ออกฤทธิ์อ่อนกว่า เพียงเพราะตารางกินยานั้นง่ายกว่า เช่นยากินวันละครั้ง แทนที่จะให้ยาที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ต้องกินหลายครั้ง พวกเขาให้ความสำคัญกับการกินตรงเวลา มากกว่าผลการรักษาที่ดีที่สุด อคติด้านเทคโนโลยียิ่งซ้ำเติม หมอมักคิดว่าผู้สูงอายุใช้แอปสุขภาพไม่ได้ หรือไม่ถนัดระบบบันทึกออนไลน์ จนถูกตัดออกจากเครื่องมือสมัยใหม่ ที่จริงๆอาจช่วยให้คุณเข้าใจอาการ และติดต่อกับแพทย์ได้ดีขึ้น สิ่งที่น่าเศร้าคือ เมื่อเจอการมองข้ามซ้ำๆ บางคนเริ่มเชื่อเสียเองว่า เราคงเข้าใจเรื่องยากไม่ได้จริงๆ และสร้างความพึ่งพิงขึ้นมา ทั้งที่เดิมทีไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วคุณจะแก้ยังไง เริ่มทุกการสนทนากับหมอ ด้วยการเล่าประสบการณ์การศึกษา หรืออาชีพที่เคยจัดการงานซับซ้อน คุณอาจพูดว่า ฉันบริหารโครงการซับซ้อนมา 30 ปี กรุณาอธิบายรายละเอียด เชิงเทคนิคให้ครบ เพื่อให้ฉันตัดสินใจอย่างรอบรู้ อย่าลังเลที่จะขอศัพท์วิชาการ เช่นคุณหมอช่วยอธิบายพยาธิสรีรวิทยาของโรคนี้ และวิธีที่การรักษาแต่ละแบบ เข้าไปแก้กลไกที่ผิดปกติได้ไหม คำถามแบบนี้แสดงถึงความตั้งใจและความสามารถ เตรียมหลักฐานความรู้ของคุณไปด้วย เช่นบทความที่คุณอ่าน คำถามที่จดมาจากงานวิชาการ หรือบันทึกจากแพทย์คนอื่น สิ่งเหล่านี้บังคับให้หมอเลิกสมมติว่าคุณไม่เข้าใจ ถ้าได้รับคำแนะนำที่ดูง่ายเกินไป ให้ถามกลับทันทีว่า ถ้าฉันอายุ 45 และมีโรคเดียวกัน คุณจะแนะนำการรักษาอะไรเพิ่มเติม คำถามนี้ทำให้เขาต้องเปิดเผย ทางเลือกทั้งหมดที่ควรมี ใช้เทคโนโลยีให้เห็นต่อหน้าเลย เปิดแอปสุขภาพบนมือถือ โชว์บันทึกการแพทย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือค้นหาปฏิกิริยาแบบเรียลไทม์ สิ่งนี้จะทำลายภาพจำว่า ผู้สูงวัยใช้เทคโนโลยีไม่เป็น และสุดท้าย ขอเอกสารแผนการรักษาและข้อมูลยาอย่างละเอียด บอกหมอว่า ฉันต้องการข้อมูลครบถ้วน เพื่อกลับไปทบทวนและหาข้อมูลเพิ่มเติมเอง นี่ทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นผู้ร่วมตัดสินใจ ไม่ใช่ผู้ป่วยที่รอฟังอย่างเดียว สิ่งที่น่ากังวลมากคือ ยามักถูกสั่งจ่ายเพื่อควบคุมพฤติกรรม ไม่ใช่เพื่อรักษาโรคจริงๆ นี่คือความจริงที่น่าหดหู่ที่สุดในระบบสุขภาพผู้สูงอายุ เพราะยาถูกใช้เพื่อทำให้ผู้ป่วยเชื่องง่าย ไม่ใช่เพื่อรักษาสาเหตุแท้จริงของโรค แพทย์และเจ้าหน้าที่จำนวนมาก สั่งยาจิตเวชยากล่อมประสาท หรือยาปรับอารมณ์ ให้ผู้สูงวัยโดยไม่มีการวินิจฉัยชัดเจน แต่เพียงเพราะยาช่วยทำให้ผู้ป่วย ดูแลง่ายขึ้นในโรงพยาบาลและบ้านพักคนชรา ดร.เจมาตินเซอร์ดี ผู้อำนวยการการแพทย์บ้านพักคนชรา ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้สนับสนุนสิทธิผู้ป่วย เล่าว่าฉันเห็นหลายครั้ง ที่การสั่งยาไม่ใช่เพื่อรักษาสุขภาพ แต่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลสะดวกขึ้น ผู้ป่วยที่กังวลถูกสั่งยากล่อมประสาท คนที่ชอบถามคำถามถูกสั่งยาแก้ซึมเศร้า นี่คือการใช้ยาเป็นเครื่องพันธนาการทางเคมี แต่ถูกพรางว่าเป็นการรักษา สถิติก็ชวนตกใจ กว่า 40% ของผู้สูงอายุ ได้รับยาจิตเวชอย่างน้อยหนึ่งชนิด แต่มีเพียง 12% เท่านั้น ที่ถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะสุขภาพจิตจริงๆ ที่ต้องการการรักษาแบบใช้ยา ส่วนที่เหลือถูกสั่งเพื่อความสะดวก ไม่ใช่เพราะความจำเป็นทางการแพทย์ และยากลุ่มนี้มักก่อผลข้างเคียงรุนแรง เช่นทำให้หกล้มสมองพร่าเลือน หรือแม้แต่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ลองดูกรณีของคุณเบเวอร์ลีวัย 69 อดีตครูใหญ่ที่ผ่าตัดสะโพก หลังการผ่าตัดเธอเริ่มกังวลและถามคำถามมาก เกี่ยวกับแผนฟื้นฟูของตัวเอง ทีมแพทย์จึงมองว่าเธอเป็นผู้ป่วยเรื่องมาก และสั่งยาแก้กังวลให้เธอ แต่ยานี้ทำให้เธอเสียการทรงตัวและสับสน จนหกล้มและข้อมือหัก แทนที่การฟื้นตัวจะดีขึ้น กลับยืดออกไปอีก 4 เดือนเพราะผลข้างเคียงยา การใช้ยาควบคุมพฤติกรรม ไม่ได้จำกัดแค่ยาจิตเวชเท่านั้น ผู้สูงอายุมักถูกสั่งยานอนหลับ เพียงเพราะมีการเปลี่ยนแปลงการนอนตามวัย ทั้งที่ไม่ใช่โรคนอนไม่หลับ ยาแก้ปวดก็ถูกเพิกเฉยบ่อยครั้ง หมอบางคนเชื่อว่าผู้สูงอายุแกล้งปวด หรือเรียกร้องความสนใจ แม้อาการปวดจะเป็นเรื่องจริง ยาลดความดันก็ถูกสั่งในขนาด ที่ทำให้เกิดอาการเวียนหัวและอ่อนเพลีย ผลคือผู้สูงอายุเคลื่อนไหวน้อยลง และกลายเป็นไม่กล้าแสดงออก เมื่อร้องเรียนผลข้างเคียง หมอมักบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยอมรับได้ แทนที่จะปรับยาหรือหาทางเลือกใหม่ สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดคือ ยามักสร้างปัญหาที่อ้างว่ารักษา ยากล่อมประสาททำให้เกิดความสับสน ซึ่งถูกตีว่าเป็นภาวะสมองเสื่อม ยาปรับอารมณ์ทำให้เฉื่อยชา ซึ่งถูกตีว่าเป็นภาวะซึมเศร้า ยานอนหลับรบกวนวงจรการนอนจริง จนทำให้เกิดโรคนอนไม่หลับแท้จริง ที่กลับต้องพึ่งยาเพิ่ม สถาบันการแพทย์หลายแห่ง ยังสนับสนุนให้ใช้วิธีนี้ เพราะผู้ป่วยที่ถูกทำให้เชื่อง ต้องการการดูแลน้อยลง บริษัทประกันเองก็ชอบ เพราะค่ายาจิตเวชถูกกว่าการตรวจละเอียด หรือการทำกายภาพบำบัดจริงๆ แม้แต่ครอบครัวบางส่วนก็ร้องขอ เพราะพวกเขาไม่สามารถรับมือ กับอารมณ์ที่แท้จริงของคนป่วยได้ กลยุทธ์ป้องกันเริ่มจากการรู้หน้าที่ของยา ก่อนรับยาทุกครั้งให้ถามว่า ยานี้รักษาโรคอะไรโดยเฉพาะ เราจะวัดผลว่ายาได้ผลอย่างไร และจะหยุดเมื่อไหร่ หลีกเลี่ยงการรับยาที่สั่งด้วยเหตุผลกว้างๆ เช่นเพื่อลดกังวล หรือทำให้นอนหลับ ถ้าไม่มีการวินิจฉัยชัดเจน ควรค้นหาข้อมูลยาทุกตัวด้วยตัวเอง ใช้ฐานข้อมูลการแพทย์ที่เชื่อถือได้ อ่านผลข้างเคียงความเสี่ยงในการใช้ร่วมกัน และหาทางเลือกอื่นๆ บ่อยครั้งพฤติกรรมที่ถูกตีว่าเป็นปัญหา อาจแก้ได้ด้วยการปรับสิ่งแวดล้อม การทำกายภาพบำบัด หรือการรักษาโรคที่แท้จริง เรียกร้องเป้าหมายการรักษาที่ชัดเจน เช่นฉันอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบวัดได้ ภายในช่วงเวลาที่กำหนด ถ้าไม่ดีขึ้นฉันต้องการหยุดยา และหาวิธีอื่น สิ่งนี้ช่วยป้องกันการใช้ยาจิตเวชเรื้อรัง ขอให้ผู้เชี่ยวชาญภายนอกเช่นเภสัชกรอิสระ หรือแพทย์ผู้สูงอายุช่วยทบทวนยาทั้งหมด พวกเขามักพบยาที่ไม่จำเป็น หรือยาที่เสี่ยงต่อการตีกัน รวมถึงโอกาสที่จะลดการใช้ยา ก่อนเริ่มยาจิตเวชใด ๆ ควรบันทึกความสามารถด้านสมองและร่างกาย ทำแบบทดสอบการทรงตัว และการประเมินอารมณ์ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้จะช่วยพิสูจน์ หากยาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณมีหลักฐาน เวลาต้องขอยกเลิกการใช้ยา และที่สำคัญที่สุด สร้างเครือข่ายสนับสนุนรอบตัว เลือกคนที่ไว้ใจได้มาช่วยเป็นกระบอกเสียง หากวันหนึ่งยาที่คุณกิน ไปกระทบต่อความคิดหรือบุคลิกของคุณเอง ความจริงที่น่าเจ็บปวดที่สุดในระบบสุขภาพผู้สูงวัย คือแพทย์มักคำนวณคุณค่าชีวิตของคุณ เมื่อแนะนำการรักษาแต่ละครั้ง เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท หมอใช้สูตรเศรษฐศาสตร์การแพทย์ ที่ชั่งน้ำหนักระหว่างต้นทุนการรักษา กับจำนวนปีชีวิตที่เหลือ ผลลัพธ์คือผู้สูงอายุถูกเสนอการรักษาที่ด้อยกว่า ไม่ใช่เพราะปัจจัยทางการแพทย์ แต่เพียงเพราะการประเมินตามอายุ ดร.พาทริเซียเฉินสารศาสตราจารย์ ด้านจริยธรรม ซึ่งศึกษาการจัดสรรทรัพยากร ด้านการแพทย์ เปิดเผยความจริงที่สะเตือนใจ การฝึกอบรมแพทย์สอนเรื่องคุณภาพชีวิตที่ปรับตามอายุ คือการให้ค่าตัวเลขแก่ชีวิตแต่ละคน ชีวิตของคนอายุ 70 ถูกคำนวณว่ามีค่าน้อยกว่า เมื่อเทียบกับคนอายุ 40 สิ่งนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจรักษา ตั้งแต่การปลูกถ่ายอวัยวะ ไปจนถึงการแนะนำการรักษามะเร็ง ระบบประเมินคุณค่าชีวิตเช่นนี้ทำให้ผู้สูงอายุถูกปฏิเสธหัตถการราคาแพง หรือวิธีการรักษาที่ทันสมัย แม้ผู้ป่วยจะได้ประโยชน์ชัดเจน แต่ก็ถูกตัดสิทธิ์เพราะอายุไม่คุ้มค่า การผ่าตัดเดียวกันที่ทำให้คนอายุ 40 ได้ทันที กลับถูกบอกว่าเสี่ยงเกินไปหรือไม่คุ้มค่าสำหรับคนอายุ 70 ที่สุขภาพเหมือนกัน ลองพิจารณาคุณวอลเตอร์วิศวกรเกษียณวัย 68 เขาได้รับการวินิจฉัยว่าไตวาย ถูกส่งตรงไปสู่การดูแลแบบประคับประคองทันที หมอบอกว่าการฟอกไต ไม่เหมาะสมสำหรับอายุคุณ แต่วอลเตอร์ต่อสู้นาน 3 เดือนเต็ม จนได้รับสิทธิ์ฟอกไต หลังจากนั้นเขากลับมามีชีวิตเต็มที่ และใช้เวลาอีก 7 ปีอย่างมีคุณค่า ซึ่งทั้งหมดจะหายไป ถ้าเขายอมรับคำแนะนำแรก การเลือกปฏิบัติด้านนี้ยังขยายไปถึงการตรวจวินิจฉัย การตรวจภาพราคาแพง การทดสอบพิเศษและการตรวจป้องกันโรค มักถูกปฏิเสธเพียงเพราะอายุ บริษัทประกันและระบบสุขภาพ ใช้เกณฑ์อายุเป็นตัวชี้วัดหลัก โดยเชื่อว่าผู้สูงอายุไม่อยู่พอ ที่จะได้ประโยชน์จากการตรวจเชิงป้องกัน การรักษาสุขภาพจิตก็ถูกตัดทอนอย่างรุนแรง ภาวะซึมเศร้าและความกังวลของผู้สูงวัย ถูกตีว่าเป็นการตอบสนองธรรมชาติของวัย แทนที่จะได้รับการบำบัดเหมือนผู้ป่วยที่อายุน้อย การทำจิตบำบัดการดูแลด้านจิตเวชหรือแม้แต่การใช้ยาสำหรับสุขภาพจิต ถูกมองว่าสิ้นเปลืองสำหรับคนที่เหลือเวลาน้อย โศกนาฏกรรมยิ่งลึกขึ้น เมื่อผู้สูงอายุเริ่มเชื่อการตีค่าชีวิตแบบนี้ เมื่อถูกเสนอการรักษาที่ด้อยซ้ำๆ หลายคนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีค่าน้อยลง พวกเขาไม่ต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ ยอมรับการรักษาที่ต่ำกว่า และตัดสินใจเรื่องบั้นปลายชีวิต โดยอิงกับการถูกลดค่ามากกว่าความปรารถนาของตนเอง ห้องฉุกเฉินยิ่งสะท้อนการเลือกปฏิบัติชัดเจน ผู้สูงอายุที่มีอาการเดียวกับคนอายุน้อย กลับได้รับการตรวจน้อยกว่า เวลาในการตรวจสั้นกว่า และถูกปล่อยกลับบ้านเร็วกว่ามาก แพทย์ฉุกเฉินหลายคนยอมรับเป็นการส่วนตัวว่า อายุมีผลต่อการตัดสินใจ ทำให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลที่ไม่ครบถ้วน ความโหดร้ายยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อหมอพูดคุยกับครอบครัวผู้ป่วย พวกเขาชักจูงให้เลือกการรักษาที่ถูกกว่า โดยอ้างว่าเหมาะสมกับวัย ครอบครัวถูกชี้นำให้คิดถึงภาระค่าใช้จ่าย โดยไม่รู้ว่ามีทางเลือกการรักษาที่แท้จริงอีกมาก ชีวิตคุณมีค่าเท่ากันไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ และคุณต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ถามตรงๆว่าถ้าฉันอายุ 45 คุณจะแนะนำการรักษาเดียวกันไหม ถ้าไม่กรุณาอธิบายด้วยเหตุผลทางการแพทย์ ไม่ใช่เหตุผลทางเศรษฐกิจ ค้นคว้าผลลัพธ์การรักษาสำหรับคนวัยคุณ คุณจะพบว่าผู้สูงอายุจำนวนมาก ตอบสนองต่อการรักษาได้ดีเยี่ยม ซึ่งขัดแย้งกับอคติทางอายุ นำหลักฐานนี้ไปคุยกับแพทย์ และเรียกร้องสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาทั้งหมด หาความเห็นที่2หรือ3เสมอ โดยเฉพาะจากแพทย์ผู้สูงอายุ ที่เข้าใจผลลัพธ์การรักษาของคนวัยเดียวกัน หลายโรคที่หมอทั่วไปบอกให้ประคับประคอง กลับมีวิธีรักษาที่ได้ผล ถ้าอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ถ้าจำเป็นใช้ช่องทางกฎหมายช่วย การเลือกปฏิบัติด้านอายุในการแพทย์ ถือว่าละเมิดกฎหมายสิทธิผู้สูงอายุ นักกฎหมายที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ สามารถช่วยคุณเข้าถึงการรักษาที่ถูกปฏิเสธ จดบันทึกทุกครั้งที่อายุ กลายเป็นเหตุผลให้ถูกปฏิเสธการรักษา และติดต่อองค์กรสิทธิผู้สูงอายุ เพื่อหาทรัพยากรและคำแนะนำ คุณมีสิทธิปฏิเสธการรักษาที่เหมาะกับวัย ถ้าคุณต้องการการรักษาเชิงรุก หรือการตรวจที่ทันสมัย คุณสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้เท่าเทียม ชีวิตคุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเลขสถิติ แต่ขึ้นอยู่กับสิทธิ์และความมุ่งมั่นของคุณเอง ตอนนี้คุณเข้าใจแล้ว เกี่ยวกับความจริงอันโหดร้ายทั้งห้าที่แพทย์ไม่อยากให้คุณรู้ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างคือ ความรู้คือพลัง และคุณได้เครื่องมือแล้ว ที่จะเปลี่ยนจากผู้ป่วยที่ถูกกระทำไปเป็นผู้ป่วยที่ลุกขึ้นปกป้องตัวเองจำได้ไหมวอลเตอร์ที่ต่อสู้เพื่อฟอกไต และได้มีชีวิตต่ออีก7 ปีเต็ม หรือเบเวอร์ลี่ที่ก้าวข้ามผลข้างเคียงของยา และสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องพิเศษ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เมื่อผู้สูงอายุไม่ยอมรับการเลือกปฏิบัติทางอายุ ทุกครั้งที่คุณตั้งคำถามกับอคติด้านอายุ เรียกร้องสิทธิการรักษาที่เท่าเทียม หรือผลักดันให้ได้รับการดูแลอย่างครบถ้วน คุณไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อตัวเอง แต่คุณกำลังเปลี่ยนวิธีที่ระบบแพทย์ ปฏิบัติกับผู้สูงอายุทั้งหมด ความกล้าของคุณสร้างแรงกระเพื่อม ที่ช่วยคนรุ่นหลังที่เดินตามมา ระบบการแพทย์หวังว่าผู้สูงอายุ จะยอมรับการรักษาที่ต่ำกว่าโดยไม่พูดอะไร แต่คุณไม่ใช่คนแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว คุณรู้ทันอคติเห็นการเลือกปฏิบัติ และมีวิธีแก้ไขอยู่ในมือ สุขภาพศักดิ์และปีชีวิตที่เหลือของคุณ มีค่ามากเกินกว่าจะยอมเสียไปเพราะอคติ เริ่มเปลี่ยนประสบการณ์การรักษาของคุณตั้งแต่วันนี้ คุณสมควรได้รับการรักษา ที่อิงกับสุขภาพเฉพาะตัวของคุณจริงๆ ไม่ใช่ภาพเหมารวมของอายุ ถ้าวิดีโอนี้สะท้อนการเลือกปฏิบัติ ที่คุณเคยเจอมา กดถูกใจและแชร์ต่อให้ผู้สูงอายุทุกคน เพราะเรื่องราวของคุณ อาจช่วยชีวิตคนอื่นได้จริงๆ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง คุณเคยเจอการเลือกปฏิบัติทางการแพทย์หรือไม่ และคุณจะทำอะไรแตกต่าง ในนัดหมอครั้งต่อไป เรามาสนับสนุนกันและกัน เพื่อเรียกร้องการดูแลสุขภาพที่เท่าเทียม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนตอนนี้ เพราะผู้สูงอายุทุกคนสมควรได้รับ ศักดิ์ศรีความเคารพ และการรักษาที่ช่วยชีวิตโดยไม่ขึ้นกับอายุ และเมื่อเรายืนหยัดไปด้วยกัน เรากำลังเปลี่ยนระบบสุขภาพนี้ไปตลอดกาล